เฮ้ยพี่ครับผมเรียนสายอื่นมาเนี่ยเรียนอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเฮ้ยพี่ครับพอดีผมไม่มีพื้นฐานเลยจะเข้าปอตรีแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างหรือว่าอยากจะเรียนไปก่อนเพื่อนได้ไหมอยากจะแบบเก่งนำเทรนเลยได้ไหมเออมาวันนี้เรามาหาคำตอบกัน
BorntoDev
สวัสดีครับอยู่กับผมเปรย์ BorntoDev ครับเจอกันอีกแล้วโอเคในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำนะเกี่ยวกับคนที่อยากเรียน Computer Science เรียนพวก ไอ ที เรียนพวกวิศวะคอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าบางคนน่ะบอกว่าเฮ้ยพี่ครับผมเรียนสายอื่นมาเนี่ยเรียนอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเฮ้ยพี่ครับพอดีผมไม่มีพื้นฐานเลยจะเข้าปอตรีแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างหรือว่าอยากจะเรียนไปก่อนเพื่อนได้ไหมอยากจะแบบเก่งนำเทรนเลยได้ไหมเออมาวันนี้เรามาหาคำตอบกันโดยจะต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยสาย Computer Science สาย ไอ ที หรือว่าสายวิศวะคอมเนี่ยมันจะมีพื้นฐานบางอย่างนะที่มันอยู่ร่วมกันอยู่นะครับแต่ว่าหนึ่งอย่างเลยนะเวลาเราเรียนอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าการที่เราเนี่ยเรียนเทคโนโลยีมันเหมือนกับการที่เราเรียนใช้เครื่องมืออะไรบางอย่าง get ปะคล้ายๆกับตอนเนี้ยแบบถ้าเกิดเราต้องการรูในห้องเราอะเพื่อจะแบบแขวนภาพอะ get ใช่ไหมตอนเนี้ยเราก็จะต้องแบบใช้สว่านในการเจาะรูหรืออะไรอย่างนี้เนาะเราก็ทำยังไงก็ได้ให้ภาพใหม่ของเรามันติด get ใช่ไหมการที่เรารู้จักใช้เครื่องมือพวกนี้แหละมันคล้ายๆกับการที่เราเรียนเทคโนโลยีเพื่อจะแบบเอามาใช้งานในชีวิตเรางานในธุรกิจเราหรือว่าแบบสร้างเป็นแอปพลิเคชันใหม่ๆอะไรขึ้นมาเนาะซึ่ง core หลักของสายพวกนี้นะสิ่งที่เรามักจะเรียนรู้ที่เป็นเครื่องมือที่ใช้กันบ่อยๆเนี่ยคือคำว่า programming เว้ยหรือว่าเขียนโปรแกรมนั่นเองอะโดยการเขียนโปรแกรมหลายๆคนไม่ว่าจะแบบเรียนสายนี้มานะหรือว่าแบบเป็นคนสายอื่นมายุคเนี่ยเราก็จะได้ยินแบบเอ้ยใครๆก็เรียนเขียนโค้ดใครๆก็เรียนเขียนโปรแกรมมีคนถามมาในเพจด้วยนะแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเรียนเขียนโปรแกรมไม่เป็นหรือว่าเขียนโปรแกรมไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอีกสิบปียี่สิบปีเราจะตกงานไหมนะครับอันเนี้ยจะบ้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวกัน get ใช่ป่ะคือไม่ว่าเราตอนนี้จะทำอะไรอยู่แบบงานบัญชีหรืองานกราฟิกหรืองานอะไรอยู่นะกับการเขียนโปรแกรมอ่ะมันเป็นคนละเรื่องกันเขียนโปรแกรมอย่างที่เราบอกเนาะมันคือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นงานซ้ำๆซากๆอย่างเช่นแบบเออมีแบบต้องมีคำนวณอันเนี้ยเป็นสิบเป็นร้อยครั้งเลยหรือว่าต้องไปดึงข้อมูลก๊อปข้อมูลจากเว็บนั้นเว็บนี้เป็นร้อยเป็นพันครั้งเลยหรือว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการคิดวิเคราะห์ด้านสถิติเนี่ยแล้วแบบเราก็ต้องมานั่งทดเองหรือว่าแบบนั่งเขียน Excel เองทีละ row ทีละแถวทีละแถวเงี้ยแน่นอนครับมันวุ่นวายแล้วมันยากครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนโปรแกรมได้ชีวิตเราตรงส่วนเนี้ยมันจะสบายขึ้น get ใช่ไหมคือเอาง่ายๆอ่ะเหมือนเรามีอาวุธที่เทพกว่าคนอื่นอ่ะประมาณนั้นนะฮะซึ่งอ่ะโอเคกลับมาในสาย Computer Science สาย ไอ ที สายวิศวะคอมกันบ้างดีกว่าเนาะหนึ่งอย่างที่เราต้องรู้เลยก็คือพื้นฐานนะใช่ครับพื้นฐานพื้นฐานเนี่ยมันคล้ายๆกับเวลาเราสร้างบ้านน่ะเราก็จะต้องมีเสาเข็มใช่ป่ะทุกคนนึกภาพตามนะถ้าเกิดว่าดินเราแบบไม่แน่นหรือว่าเสาเข็มเรามันไม่ดีอ่ะต่อให้บ้านเราจะสวยขนาดไหนทำแบบสิบยี่สิบชั้นมันก็ถล่มลงมา get ใช่ไหมโดยพื้นฐานด้านสายคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอก ซี เอส ไอ ที วิศวะคอมอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีพื้นฐานบางอย่างร่วมกันเนาะแล้วมันก็จะมีบางอย่างที่จะแตกออกไปตามแขนงหรือว่าตามสาขาที่เราเรียนนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเรียนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเรียนก่อนเพื่อนต้องการที่จะแบบสวิตช์ย้ายสายงานอย่างเงี้ยสิ่งที่สำคัญก็คือภาษาอังกฤษนะฮะเอ้ยพี่ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยผม ศัพท์ไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยใจเย็นน้องใจเย็นทุกคน คือจะต้องบอกก่อนว่าภาษาอังกฤษเอาแค่อ่านพอแปลได้นะคำศัพท์ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ grammar ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ แค่พอเข้าใจว่าคำเนี้ยมันแปลว่าอะไรบ้าง หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเจอศัพท์คำนี้ เราควรที่จะไป search หาอะไรต่อบ้าง เอาแค่นั้นพอแล้วเรามาลุยหัวข้อด้านคอมพิวเตอร์กัน แน่นอนว่าในสาย ไอ ที สายคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีวิชาหนึ่งที่เราจะต้องเรียนกันทุกคนก็คือวิชาการเขียนโปรแกรมพื้นฐานหรือว่า computer programming ตัวที่หนึ่งนั่นเองอ่ะโดยวิชานี้เนี่ยอย่างที่บอกครับเราจะเน้นการเขียนโปรแกรมกันจริงๆนะถ้าเกิดว่าพูดกันง่ายๆเนี่ยนี่คือบทเรียนแรกเลยของสายคอมพิวเตอร์ที่เราจะต้องรู้เนาะอย่างน้อยๆเราจะต้องเข้าใจแล้วก็รู้ว่าโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่เราใช้งานกันอยู่หรือว่าแบบแอปบนมือถือหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันมีที่มามันมีพื้นฐานการใช้งานยังไงแล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะสร้างโปรแกรมพวกนี้มาเนี่ยมันจะต้องมีฟังก์ชันหรือการคำนวณอะไรบ้างนั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้คือการเขียนโปรแกรมตัวแรกถ้าเกิดว่าใครชอบสายคอมพิวเตอร์แต่ไม่อยากเขียนโปรแกรมเอออย่างน้อยๆตัวเนี้ยมันก็เป็นพื้นฐานตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไปต่อยอดสายอื่นได้ get ใช่ไหมต่อมาที่เราจะต้องรู้เลยนอกจากเขียนโปรแกรมเอ้ยพี่สาย ไอ ที มีแต่เขียนโปรแกรมหรือเปล่าไม่ใช่ครับมีเรื่องอื่นด้วยเนาะนั่นก็คือวิชาที่ชื่อว่า Computer System หรือระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองเนาะตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละมหาลัยนะชื่ออาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาคล้ายๆกันนั่นเองเนาะเราจะดูเลยว่าพื้นฐานที่เล็กที่สุดของคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้ามันจะบวกเลขขึ้นมาสักตัวเนี่ยมันจะต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างมันจะต้องออกแบบวงจรยังไงพื้นฐานระบบไฟฟ้าเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่เราต้องรู้เนาะถามว่าเฮ้ยพี่เราจะรู้ไปทำไมเราจะเขียนแอปลงคอมพิวเตอร์พวกนี้ไม่ใช่หรอเราต้องรู้อะไรแบบนั้นด้วยหรอคำตอบก็คือว่าสิ่งที่เรารู้พวกนี้เนี่ยมันเป็น fundamental ที่ดีมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้แนวคิดนะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนที่เล็กที่สุดมันคิดยังไงคำนวณยังไงการที่เราจะไปต่อยอดไปมากกว่านั้นหรือว่าการที่เราจะแบบคิดวงจรอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้ไฟน้อยๆที่แบบติดตามบ้านเราเป็นระบบที่ใช้แค่ถ่าน สองสาม ก้อนก็สามารถทำงานได้อย่างเงี้ยมันทำงานยังไงถ้าเกิดเรารู้ตรงนี้เราก็สามารถทำได้ get ใช่ไหมหรือรวมถึงหลักการแนวคิดหลายๆอย่างเนี่ยที่มาอยู่ในแอปพลิเคชันสมัยใหม่พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องอิงจากเรื่องราวพวกนี้ที่มันเป็นพื้นฐานระบบของคอมพิวเตอร์เบื้องต้นด้วยนั่นเองฮะมาอยู่ที่ตัวต่อมาบ้างดีกว่าฮะจะบอกว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะเรียนสาย Computer Science สายวิศวะคอมสายไอทีมา pure ๆเนี่ยมันจะต้องเรียนวิชาวิชาหนึ่งที่ชื่อว่าโครงสร้างข้อมูลแล้วก็อัลกอริทึมนั่นเองถามว่ามันคืออะไรเออนั่นสิมันคืออะไรวะคำตอบง่ายๆเลยคือวิชานี้เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้นะเกี่ยวกับว่าข้อมูลข้อมูลหนึ่งอ่ะเวลามันเก็บในระบบคอมพิวเตอร์เขาเก็บกันยังไง get ป่ะคือแบบถ้าเกิดตอนนี้เรามีรายชื่อลูกค้ามาร้อยคนพันคนเออเราจะเก็บยังไงวะมันจะเก็บเหมือน Excel ไหมมันจะเก็บเหมือนกับไฟล์ Word ไหมอะไรอย่างงี้คำตอบคือไม่ใช่ครับข้อมูลในที่นี้โครงสร้างข้อมูลรูปแบบนี้เนี่ยจะลงลึกไปนะอยู่ในระดับที่ว่าถ้าข้อมูลก้อนนี้อยู่ใน แรมของเราอ่ะมันจะเก็บไว้ในตำแหน่งไหน get ใช่ไหมหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมเราใช้งานโปรแกรมหนึ่งแล้วมันเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วกว่าอีกโปรแกรมหนึ่งทำไมโปรแกรมหนึ่งมันถึงลบข้อมูลระหว่างทางไม่ได้อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ในวิชาโครงสร้างข้อมูลทั้งสิ้นซึ่งพอเรารู้โครงสร้างข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมว่าอ๋อข้อมูลในคอมพิวเตอร์มันเก็บแบบนั้นแบบนี้นะมันมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะเราก็จะต้องเรียนรู้เนาะสิ่งที่มันควบคู่กันมานั่นก็คือสิ่งที่ชื่อว่าอัลกอริทึมหรือว่าขั้นตอนวิธีนั่นเองครับเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเรานึกภาพนะถ้าตอนนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเรียงลำดับนะ คนที่สูงที่สุดกับคนที่เตี้ยที่สุดเนี่ย เข้าแถวอะเข้าแถวหน้าเสาธงหน้าโรงเรียนเนี่ยแหละทุกคนเอาง่ายๆ เราจะเรียงยังไงครับ หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมก็ก็มองดิว่าใครสูงสุดแล้วผมก็จับไปอยู่หน้าสุดเลย มันก็เป็นวิธีหนึ่งใช่ไหมบางคนบอกเอ้ยงั้นผมเอาคนที่อยู่เตี้ยสุดเข้ามาก่อนแล้วกัน หรือว่าบางคนก็บอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วกัน แล้วก็ค่อยมาเรียงกันใหม่ แบบนี้มันมีได้หลายวิธีใช่ไหมครับ แน่นอนว่าการที่เราเนี่ยจะเรียงข้อมูลอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ระบบจริง ๆ แล้วที่มันอยู่ในโลกอ่ะมันมีมากกว่าการแค่จัดเรียง ดังนั้นสิ่งที่เราได้มาคือข้อมูล สิ่งที่เราต้องเรียนต่อก็คือ แล้วเราจะจัดการกับข้อมูลพวกนี้ได้ยังไงนั่นเอง พวกนี้ก็คือเรื่องของอัลกอริทึมเนาะ ซึ่งอัลกอริทึมที่อยู่กับวิชา Data Structure หรือว่าโครงสร้างข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเรียนรู้เข้าไปจริงๆเนี่ยเราจะเรียนรู้ถึงขั้นว่าถ้าเกิดเราต้องการเดินทางจากจุด A ไปจุด B เนี่ยแบบไหนถึงสั้นที่สุด ใช้เส้นทางไหนถึงสั้นที่สุด จริงๆ เรื่องพวกนี้มันอยู่ในพวกคณิตศาสตร์ด้วยนะ ก็คือเอามาประยุกต์ประยุกต์กันกับ Data Structure เราก็จะได้ขั้นตอนวิธีที่ดีที่สุดนั่นเองในการจัดการนะครับ โอเค หลายคนพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าถ้าอย่างนั้นผมเรียนโครงสร้างข้อมูลพวกนี้ไปปุ๊บ ผมจะจัดการข้อมูลใน Database ในฐานข้อมูลได้เลยใช่ไหมครับไอ้พวกแบบข้อมูลธนาคารใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เนาะคำตอบก็คือไม่ใช่ครับ วิชาพวกนั้นเนี่ยจะอยู่รวมกันในชื่อวิชาฐานข้อมูลโดยเฉพาะเลยเนาะวิชาฐานข้อมูลหรือ Database เนี่ยเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการว่าเอ้ยเราจะจัดการกับข้อมูลขนาดใหญ่ยังไง เราจะใช้คำสั่งอะไรในการเรียกเขามานะครับ มันจะแตกต่างกับโครงสร้างข้อมูลตรงที่ว่าระบบ Database อ่ะเขาจะออกแบบมามีโครงสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเรียนรู้ว่าเราจะออกแบบฐานข้อมูลยังไง ซึ่งมันก็จะเป็นภาพมองที่ใหญ่กว่า แค่แบบมองว่าข้อมูลทีละก้อนทีละก้อนเล็กๆ ทีละชิ้นเล็กๆ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลใหญ่ๆ อย่างเช่นแบบข้อมูลลูกค้า ข้อมูลบัตรประชาชน ข้อมูลสินค้าอะไรพวกนี้เนาะ เพื่อออกแบบมาตอบสนองกับธุรกิจหรือว่าแอปพลิเคชันที่เราจะสร้างขึ้นมานั่นเองฮะรวมถึงวิชาอื่นๆเนาะ เช่นระบบเครือข่ายอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเรียนรู้ว่าเออคอมพิวเตอร์เราเนี่ยส่งข้อมูลยังไง เออ Wi-Fi ที่แบบดูไม่เห็นว่ามันจะมีสายอะไรเลย มันส่งข้อมูลกันยังไง หรือรวมถึงครับผมการที่เราเนี่ยสามารถ setting ได้ว่าเอ้ยเซิร์ฟเวอร์มันเป็นยังไง ระบบความปลอดภัยเป็นยังไงในการส่งข้อมูลอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ในพวกวิชา network นั่นเองเนาะแน่นอนตรงนี้ไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดนี้คือพื้นฐานที่ส่วนใหญ่แล้วสาย ไอ ที Computer Science สายวิศวะคอมเขาเรียนร่วมกันเนาะแต่มันก็จะมีลงลึกไปอีกฮะซึ่งพอมาถึงตรงนี้เนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ครับแล้วอะไรล่ะครับตอนนี้ผมอยากเรียนสาย Computer Science มากเลย มันมีอะไรที่มันต่างกับสาย ไอ ที ต่างกับวิศวะคอมบ้าง ตรงนี้จะต้องบอกว่าขึ้นกับหลักสูตรแต่ละที่ครับบางที่มันก็จะเน้นต่างกันเลยบางที่ ไอ ที มันเรียนเหมือนกับวิศวะคอมก็มีนะบางที่ ไอ ที เรียนเหมือนกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็มีเนาะตรงนี้ขึ้นอยู่กับหลักสูตรครับแต่โดยปกติทั่วไปถ้าเกิดว่าเป็นสาย Computer Science สายวิศวะคอมเนี่ยเขามักจะมีวิชาบางอย่างขึ้นมาอย่างเช่น Operating System ครับตัวนี้ง่ายๆ ระบบปฏิบัติการพวก Linux พวก Windows ที่เราใช้งานกันทุกวันนี้แหละเออพี่ผมก็ใช้เป็นไม่ใช่หรอ Windows จะเรียนทำไม เดี๋ยวเราไม่ได้เรียนแค่นั้นเว้ยแต่เราจะเรียนถึงว่าโครงสร้างข้างใน Windows ไอ้ที่เราใช้เนี่ยระบบปฏิบัติการพวกนี้เนี่ยมันทำงานยังไงเราจะใช้ภาษาอะไรในการสั่งให้ไอ้เจ้าตัววงจรประหลาดๆที่มันแค่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยคุยกับเรารู้เรื่องเก็บข้อมูลกับเรารู้เรื่อง get ใช่ไหมมันลึกไปถึงขนาดนั้นเลยนะมันจะไม่ใช่แค่เป็นผู้ใช้ละแต่ว่ามันจะเป็นถึงขั้นแบบว่าเราสามารถเข้าใจได้ว่าถ้าเราจะสร้างขึ้นมาสักตัวหนึ่งอะเราต้องมีความรู้อะไรบ้างมันจะเก็บข้อมูลอะไรไว้ตรงไหนบ้างซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้าไม่ได้ทำงานสายนี้จริงๆมันก็ไม่ต้องลึกขนาดนั้นก็ได้ get ใช่ไหมแต่รู้ไว้ก่อนก็ดีนะหรือว่าแบบพวกเรื่องของทฤษฎี computation เนี่ยก็คือแบบเรื่องของการคำนวณเชิงลึกแล้วว่าเราจะออกแบบพวกอัลกอริทึมหรือออกแบบพวกการทำงานของคอมพิวเตอร์ยังไงเนาะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ ที่ที่เป็น computer science กับวิศวะคอมเรียนแต่ว่าสายไอทีหลาย ๆ ที่ก็ไม่ได้เรียนอย่างนั้นเนาะเอาแล้วไอทีเรียนอะไรจริงๆ ไอ ที เนี่ยมันก็จะมีพวกแบบ เอ็ม ไอ เอส วิชาการจัดการอะไรพวกนี้เนาะที่เข้ามาเพิ่มซึ่งอันนี้แล้วแต่หลักสูตรครับแต่หลัก ๆ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันและรวมถึงก็ผมนอกจากสายคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของวิชาอื่น ๆ ทั่วไปเนาะที่เราจะต้องเรียนไม่ว่าจะเป็นแคลคูลัสหนึ่งเออบางที่ก็มีสองกับสามนะฮะเออน่ากลัวมากเลยเนาะถามว่าเรียนไปทำไมหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นวิธีการในการคำนวณครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการที่จะแสดงข้อมูลบางอย่างขึ้นมาใน feed นะ Facebook หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีวิธีการคำนวณเบื้องหลัง get ใช่ไหมอยู่ๆเขาคงไม่เอาข้อมูลทุกอย่างทุกโพสต์ของเพื่อนเรามาแสดงใช่ไหมครับแล้วอะไรล่ะที่มันควรที่จะแสดงอะไรพวกนี้เนี่ยหลายอย่างครับผมจำเป็นที่จะต้องมีแคลคูลัสอยู่เบื้องหลังเนาะรวมถึงวิชาสถิติที่อยู่เบื้องหลังของพวกนี้ด้วยเนาะ Facebook เขาก็คงอยากจะขึ้นข้อมูลแสดงข้อมูลของโพสต์ที่มันน่าสนใจ get ใช่ไหมดังนั้นแล้วเขาก็จะต้องมีวิธีการคำนวณอะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งถามว่าคณิตศาสตร์จำเป็นไหมจำเป็นครับแต่อย่างที่บอกไม่ใช่ทุกงานจะได้ใช้ get เนาะดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามี skill ด้านคณิตศาสตร์มาบ้างเข้าใจบ้างว่าแก้ยังไงใช้งานยังไงหรือว่าไปค้นหาไงต่อบอกเลยนะสบายครับแล้วก็รวมถึงคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่มันประหลาดประหลาดหน่อยนะชื่อไม่เคยได้ยินมาก่อนก็คือ discrete math นั่นเองตัวนี้แปลตรงๆตัวภาษาไทยมันแปลว่าคณิตศาสตร์ไม่ต่อเนื่องเนาะตัวนี้เรียนอะไรง่ายๆเลยครับก็คือพวกเรื่องราวของตรรกศาสตร์เซตอะไรพวกนี้แหละฟังก์ชันนะฮะที่เราเรียนกันช่วงมปลายอ่ะมต้นก็มีเนาะถามว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างไอ้ตัวนี้แหละคือตัวสำคัญเลยของการเรียนด้านสายคอมพิวเตอร์เพราะว่าใช้แทบทุกอย่างเลยนั่นเองครับเอาง่ายๆลองไปดูครับจริงๆผมว่าตัวนี้มันก็สนุกดีนะถ้าเกิดใครไม่ชอบเลขอย่างเงี้ยตัวนี้ก็พอที่จะทำให้เราชอบเลขขึ้นมานิดนึงได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกทุกคนก็คือพอเรามีพื้นฐานพวกนี้แล้วใช่ป่ะเราค่อยไปต่อยอดเว้ยไม่ว่าจะเป็นแบบสร้างเกมทำ ทรี ดี Animation แบบลึกๆอะนะที่แบบว่าเราจะรู้เลยว่าแสงเนี่ยเวลามันสะท้อนมันสะท้อนมายังไงแล้วเราจะเขียนสมการกลับไปยังไงให้แสงมันสะท้อนได้แบบ smooth get ใช่ป่ะเออเรื่องราวพวกนี้มันเป็นพื้นฐานทั้งสิ้นถ้าเกิดเราจะต้องการต่อยอดเขียนแอปเขียนทำเว็บทำจัดการเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้มันก็ easy get เนาะซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้เราต้องการที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันมีเว็บไหนบ้างโอเคนี่มาดูเว็บแรกนะครับเว็บนี้ผมแนะนำเลยมันจะมีสองเว็บที่เรียนคู่กันนะถ้าเกิดว่าเราต้องการพื้นฐานจริงๆไอ้วิชาที่ผมพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้จะมี edx edx dot org นะครับกับอีกเว็บหนึ่งนี่ Coursera นะครับผมอยากได้เว็บไหนเอาไปเลยครับซึ่งข้อดีของสองเว็บเนี่ยคือเขามีหลักสูตรที่รวมจากมหาวิทยาลัยระดับโลกเลยเนี่ยใครอยากเรียน เอ็ม ไอ ที เนี่ย Harvard เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าแค่เรามีเน็ตอะแล้วก็ภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยก็เข้าได้แล้ว ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ นอกจากเรื่องที่แบบว่าโอ้โหมหาลัยมันเท่แล้วนะ ส่วนใหญ่แล้วหลักสูตรอะเขาจะมีซับไตเติลให้ด้วย หลายคนฟังสำเนียงอังกฤษไม่รู้เรื่อง หลายคนฟังสำเนียงอินเดียไม่รู้เรื่องเงี้ย ก็อ่านซับเอาได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแปลเอาก็ได้เนาะ ถามว่าภาษาอังกฤษมันจำเป็นขนาดนั้นไหมเนี่ยเราจะรู้แล้วว่ามันจำเป็นมากไหมถ้าเราเรียนเว็บนี้เนาะ อย่างที่บอกครับอย่าไปกลัวมันเนาะนี่ พอเราเข้ามาเว็บไซต์ครับปุ๊บนะ อย่างเช่นอันนี้ผมเข้า edX ก่อนแล้วกันเนาะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ จะมี category ที่เป็น Computer Science เนาะ ตัวนี้เราสามารถเริ่มได้เลยนะครับ อย่างที่บอกวิชาเขียนโปรแกรมเอาสักภาษาหนึ่งก่อนก็ได้ ภาษา C ก็ได้ หรือว่าเป็นแบบวิชา programming เบื้องต้นก็ได้เนี่ย เราสามารถเข้ามาได้เลยเนาะ หรือไม่ถ้าเกิดเรารู้ชื่อวิชาแล้วแบบเมื่อกี้ผมแบบเอออยากเรียน Database เนาะ ก็ search เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูครับ เขาก็จะมีเนี่ย Relational Database Introduction to Database Query อะไรเงี้ย เลือกเข้ามาสักตัวหนึ่งก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็กดเนี่ยเข้าไปเรียนกันนะครับ โดยปกติแล้ว สอง เว็บนี้นะครับ เวลาเราเข้าไปเรียนมันจะฟรีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ certificate หรือว่าแบบใบประกาศนียบัตรใบรับรองอะไรเงี้ย เราเสียเงินนิดหน่อยครับ ก็หลักพันกว่าบาทเนาะ อาจจะพันหนึ่งพันห้าสองพันอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมบอกว่ามันก็คุ้ม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบส่งโปรเจกต์ให้มีอาจารย์ตรวจจริง ๆ หรือว่ามีทำ quiz จริง ๆ รู้จริง ๆ ว่าเราแบบเรียนได้ขนาดไหนเนี่ย ก็คุ้มฮะเนี่ยกด enroll now เขาก็จะบอกนะว่าเรียนได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนาะ นี่นี่เขาจะเขียนไว้ข้างๆนะครับ ถ้าฟรีก็คือฟรี แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ cert เนี่ยก็เพิ่มเงิน หนึ่งร้อยหกสิบหก เหรียญนั่นเองก็คอร์สนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่มันมีหลายที่มันมีหลายคอร์สนะครับ มันไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวก็สามารถเข้าไป search ได้เนาะ ซึ่งอย่างที่บอก สอง เว็บเมื่อกี้ ถ้าเกิดเราจะเรียนพื้นฐานมันเรียนได้ง่ายๆ สบายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานเรามีเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเข้ามานี่เลย Udacity นะครับผมเว็บนี้ข้อดีคือเขามาจากบริษัทแบบระดับโลกเลยแบบ Google แบบอะไรเงี้ยเขา support อยู่ข้างหลังเนาะ Amazon อย่างเงี้ยครับก็คือเรียกได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราต้องการคอร์สที่แบบพื้นฐานเราแน่นแล้ว แล้วเราจะมาต่อให้มันใช้งานจริงได้เนี่ยเรียนกับเจ้าเนี่ยจบไปปุ๊บโอ้โหเรียกได้ว่าแทบจะมีงานทำได้เลยเออจริงๆเอ้ยพูดไม่ได้แบบโอเวอร์นะคือเว็บเนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์ให้เราทำระหว่างนี้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเฮ้ยเรียนไปสักพักนึงแล้วเออลองทำโปรเจกต์ดูดีกว่า ตรงเนี้ยเราจะได้ skill ไปเต็มๆเลยนะครับก็ลองเข้ามาดูได้ มันไม่ได้มีแค่เขียนโปรแกรมเท่านั้น แต่มีแบบ เอ ไอ มีแบบระบบอัตโนมัติเนี่ยทำ self-driving car ก็มีสอนนะ ระบบรถยนต์แบบเทสลาหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีสอนนะครับทำหุ่นยนต์ก็มีเป็น Data Science ก็มีทำพวก Cyber Security หรือระบบความปลอดภัยด้าน ไอ ที อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าพอพื้นฐานเราแน่นแล้วก็ค่อยมาตรงนี้ต่อเนาะโอเคทุกคนอย่างที่บอกการเรียนออนไลน์อ่ะเราก็จะต้องแบ่งเวลากันดีๆหน่อยนึงเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งพื้นฐานมันก็ต้องมีอ่ะเอาง่ายๆเหมือนวาดรูปอ่ะทุกคนเราก็จะต้องรู้ใช่ไหมว่าสีมันเป็นยังไงใช่ไหมทฤษฎีสีหรืออะไรพวกนี้เนาะหรือรวมถึงแบบ perspective ของภาพเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วเราแบบก็แค่วาดไปเรื่อยๆวนๆๆไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีครับการเขียนโปรแกรมหรือว่าเรียนสาย Computer Science เรียนสาย ไอ ที เนี่ยมันก็เหมือนกันเนาะถ้าเกิดเรามีพื้นฐานแน่นจะต่อยอดไปกี่สิบอย่างก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นแบบเออพี่ผมก็ไปก๊อปโค้ดเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยวันหนึ่งที่มันเกิด error ขึ้นวันหนึ่งที่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำงานที่ใหญ่ขึ้น เราก็ไปถึงจุดนั้นที่เราฝันไว้ไม่ได้ฮะอืมเป็นไงเข้าดราม่าเฉยเลยกู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้ไอเดียกันไปนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะมีพวกส่วนของออนไลน์คอร์สที่เป็นทั้งส่วนของคอร์ส Open Access คอร์สฟรีเนาะเข้ามาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยอยากให้เรียนรู้เรื่องอะไรอยากสอนเรื่องอะไรเต็มที่เลยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย